การประสบความสำเร็จในธุรกิจมักต้องมาพร้อมกับการรู้จักเสี่ยง และกล้าที่จะออกจากโซนปลอดภัย คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคดี แต่เป็นผลจากความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างหนัก หากเรายืนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเสมอไป เราก็จะไม่สามารถก้าวหน้าไปได้ การเสี่ยงในธุรกิจอาจหมายถึงการทดลองสิ่งใหม่สิ่งใหม่ หรือการลงทุนในแนวคิดที่ยังไม่เคยทำมาก่อน แต่ทุกการเสี่ยงนั้นต้องมีการคิดอย่างรอบคอบ และเตรียมตัวอย่างดี ตัวอย่างที่ดีคือ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon เขาเริ่มต้นจากการขายหนังสือออนไลน์ในยุคที่คนยังไม่เชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะมีอนาคต แต่เขาเสี่ยงและทำงานหนักเพื่อสร้างอาณาจักร Amazon ที่เติบโตเป็นบริษัทชั้นนำในหลายอุตสาหกรรม อีกตัวอย่างหนึ่งคือ SaraBlakely ผู้ก่อตั้ง Spanx เธอกล้าเสี่ยงโดยใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก เธอสามารถสร้างธุรกิจมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์จากความเสี่ยงนั้น
รู้เพียงอย่างเดียวโดยไม่ลงมือทำครับ